คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสุวรรณประสงค์ศรัทธาของคุณนำค้างสะทองพิมพ์ศรัทธาของคุณอารีภัทรานุกูลกิจรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุวรรณประสงค์ให้คุณน้ำค้างสะทองพิมพ์ให้คุณอารีภัทรานุกูลกิจทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ รายการตามทางพุทธเจ้าจะเป็นศรัทธาของคุณอาริยาสงวนศรีศรัทธาของคุณนยนาแสงรักษาศรัทธาของคุณประพันธ์โตเอี่ยมร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ทุกข์เพราะไม่มีกิน <laughs> ทุกข์เพราะไม่มีใช้ สารพัดทุกข์เนี่ยฮะ ชายเมืองสิงห์ก็ร้องทุกข์ร้อยแปดเนี่ยเคยฟังไหมฮะ นี่เพลงรุ่นนี้ <laughs> เพลงรุ่นใหม่เขาเขาไม่รู้จักกันแล้ว นะ คนเรามีทุกข์มากกว่าร้อยแปดประพันประการ ฉะนั้นก็ ทุกข์ที่พระเจ้าช่วยได้เราก็ต้องยอมรับว่ามี ทุกข์ที่พระเจ้าช่วยไม่ได้เราก็ต้องรู้ว่ามันไม่มี ฉะนั้นทุกข์คืออะไร เราจึงต้องทำความเข้าใจซะก่อนนะครับ นะเมื่อจบในตอนนี้ทุกข์มีสองอย่างเอาย่อๆเลยนะฮะ นะหนึ่งทุกขเวทนา ทุกขเวทนาก็คือได้แก่ความไม่สบายกายไม่สบายใจ เช่นนั่งนานก็เป็นทุกข์นอนนานก็เป็นทุกข์ยืนนานก็เป็นทุกข์เดินนานก็เป็นทุกข์นะ หิวมากก็เป็นทุกข์ใช่ไหม เนี่ยเป็นฝีเป็นแผลเป็นหนองสุขไหมฮะ ทุกข์ อันนี้ชัดเจนนะฮะ เพราะฉะนั้นที่ผมพิสูจน์กับมิชชันนารีอะมิชชันนารีอะ ก็พิสูจน์กับเรื่องทุกขเวทนาผมก็รู้ว่าทุกขเวทนาเนี่ยเขาไม่รู้หรอก เพราะพระเจ้าเขาไม่รู้เรื่องเรื่องทุกขเวทนามันคืออะไรใช่ไหม เพราะคำว่าทุกขเวทนาเนี่ยเป็นภาษาบาลี เป็นภาษาของพระพุทธเจ้า เนี่ยให้เราได้เข้าใจนะฮะ ภาษาบาลีภาษาพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องเรียนธัมมะคำสอนพระเจ้าเราจะรู้ว่าทุกขเวทนาคือ ความทนได้ยาก นะ นั่งนานก็เป็นทุกข์ใช่ไหมฉะนั้นจึงต้องพิสูจน์กันไหมคุณนั่งเฉยๆไม่ขยับเขยื้อนนะผมก็นั่งเฉยไม่ขยับเขยื้อนเลยนะประเดี๋ยวทุกข์มันจะมา อันนี้เรื่องของทุกขเวทนาครับ ทุกขเวทนา ฉะนั้นทุกขเวทนา เป็นสิ่งที่เห็นได้ง่าย เพียงปฏิบัติตามคำสอนของพุทธเจ้า เธอตั้งกายไว้แล้วในอาการอย่างไร ต้องเข้าใจความหมายของคำคำนี้นะฮะ อาการนั่งก็ต้องนั่งเฉยๆนะ ไม่ขยับเขยื้อนไม่เคลื่อนส่วนไหนเลยนะอาการนั่งนะ ต้องนิ่งเหมือนดังกับพุทธปฏิมาพุทธรูปเลย พุทธปฏิมาพุทธรูปนั่งแล้วไม่บ่นเลยใช่ไหม ไม่บ่นเลยใช่ไหม อ่าเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ เพราะพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว นิพพานแล้วจึงหยุดพูดหยุดเคลื่อนไหว หยุดอาการอย่างใดๆทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ้นนะฮะ ฉะนั้นที่เราเห็นเนี่ย เป็นเพียงสิ่งที่ ทำขึ้นมา ไม่ใช่พุทธะหรอกครับ นะ ปั้นขึ้นมานะและพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สั่งให้ปั้นด้วย นะเอาละนั่นเป็นเรื่องของเราคิดกันนะให้เราได้เข้าใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอตั้งกายไว้แล้วในอาการอย่างไร อาการของกายยังมีสี่ นั่งก็ต้องนั่งเฉยๆสิ นี่เราไม่เฉยอะนั่งเลยทำไมต้องขยับขยุกขยิกขยิกขยิกยกไปยกมาขยับไปขยับมาอยู่เรื่อย เราไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าเราทำไมต้องขยับ นั่นต้องพิสูจน์นะครับจะได้รู้ความเป็นจริงว่ารูปนั่งก็มีทุกข์ นั่งเฉยๆไม่ขยับเขยื้อนเลยก็มีทุกข์ พิสูจน์เลย นั่งไม่ขยับเลยนอนไม่ขยับเลยยืนไม่ขยับเลยถ้าเดินก็เดินไม่หยุดเลย <laughs> นะจะรู้เลยว่าทั้งสี่อิริยาบถเนี่ย มันมีทุกข์อยู่ นั่งปุ๊บประเดี๋ยวเดียวนะครับมันเริ่มขึ้นแล้วนะ ขึ้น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 ชักเริ่มทนไม่ไหวแล้วอยากจะขยับอยากจะเหยียดอยากจะคู่อะไรก็สารพัด เราไม่รู้หรอกครับ นั่นคืออิริยาบถย่อย อิริยาบถใหญ่จะมีสี่นั่งนอนยืนเดิน นั่งก็ต้องนั่งเฉยๆที่ไม่เอาอิริยาบถอื่นเข้ามาปน ถ้านั่งเฉยๆไม่ขยับเลย ทุกข์มันเกิดทันที ทุกข์นี้เรียกว่าทุกขเวทนาทุกข์ก็จะเกิดมากขึ้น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 ในที่สุดทนไม่ไหว ทนไม่ไหวก็ต้องขยับต้องเปลี่ยน ไอ้ที่เราต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนนิดหน่อยเป็นการระบายความทุกข์เราจึงนั่งกันอยู่ได้นานเพราะระบาย ระบายนิดนิดนิดระบายนี่หน่อยเอียดนิดหนึ่งคูมานิดบิดซ้ายนิดบิดขวานิดเหลียวซ้ายเหลียวขวานิดแล้วก็มีอารมณ์อะไรข้างหน้าเลยเลยข้อเพลิน เริ่มเหมือนเรื่องนั่งอยู่ได้นาน หารู้ไหมว่าไอ้ที่นั่งได้นานน่ะ เพราะเราต้องระบายอย่างนี้บ้าง อย่างนี้บ้าง นะ เท้าก็เหยียดบ้างคูมาบ้าง หน้ามือก็ต้องยืดไปบ้างนี่ไปบ้างเหลียวซ้ายบ้างอะไรมันระบาย ระบายก็เหมือนโอ้เนี่ยนั่งอยู่ได้ทั้งวัน เฮ้อ ลองไม่ขยับเลยทีฮะ จะนั่งได้ทั้งวันไหม ไม่ขยับเลยเนี่ยใช้ใช้ไม่พูดไม่จาไม่เหลียวซ้ายไม่แลขวานะ นะกระพริบตาได้อย่างเดียวนะ ได้จะนั่งตาปริบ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  ขยับก็ไม่เอาขยื่นก็ไม่เอาไปเดี๋ยวเดียวนะครับมันทนไม่ไหว ยันคำตอบได้เลยใช่ไหมทุกข์คือทนได้ยาก ทุกข์ก็คือทนได้ยาก และอะไรปิดบังทุกข์อยู่แล้วครับ อ้าว ทุกข์เกิดจากอะไรก่อนต้องทราบก่อนทุกข์เกิดจากอิริยาบถมันเก่าลงเก่าลงเก่าลง อิริยาบถมันเก่าลงได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นเท่านั้น พอเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ปุ๊บ นะ เปลี่ยนในอิริยาบถใหม่ปุ๊บ ทุกข์มันก็หายไปทันที นะอิริยาบถใหม่ก็เกิด อิริยาบถใหม่เกิดเนี่ยสุขเวทนามันอาศัยอยู่กับอิริยาบถใหม่ นั้นพอเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ปุ๊บสุขเวทนาเกิดแม้สบายเพราะความสบายในอิริยาบถใหม่ เลยไม่เห็นความทุกข์ของอิริยาบถเก่า อันนั้นอิริยาบถใหม่ปิดบังความทุกข์ของอิริยาบถเก่าจริงไหม ลองพิสูจน์ดู เพราะเราไม่ได้ตามรู้มันเลยว่าความทุกข์ในอิริยาบถเก่านั้น ก็ถูกปิดบังด้วยอิริยาบถใหม่พอเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ปุ๊บเราไม่ได้ไปเหลียวแลดูความทุกข์ของอิริยาบถเก่าเลยเรากลับ มัวเมาอยู่กับการมีอิริยาบถใหม่ พอมีอิริยาบถใหม่ไปนานเท่าไหร่อิริยาบถใหม่แล้วก็กลายเป็นอิริยาบถเก่าขึ้นอิริยาบถเก่ามากเท่าไหร่ทุกข์ก็เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้น ใช่ไหม ฉะนั้นพระเจ้าไหนก็จะสอนอย่างนี้แหละครับ พระเจ้าองค์ไหนจะสอน ว่าทุกข์คือทนได้ยาก ทุกข์นั้นอาศัยอยู่กับอิริยาบถเก่าสุขนั้นอาศัยอยู่กับอิริยาบถใหม่นั้นเปลี่ยนอิริยาบถใหม่แล้วไม่รู้ความเป็นจริงของอิริยาบถเก่าจึงเป็นอิริยาบถใหม่ปิดบังความทุกข์ของอิริยาบถเก่า แต่ถ้าเราตามรู้ตามรู้เราจะพบเลย ว่าอิริยาบถเก่ามากเท่าไหร่ นะทุกข์ก็เบียดบังมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้น เมื่อทุกข์บีบคั้นมากขึ้นมากขึ้นก็ทนไม่ไหวเมื่อทนไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ พอเปลี่ยนอิริยาบถใหม่อิริยาบถเก่าดับไปทุกขเวทนาก็ดับไปพร้อมกันกับอิริยาบถเก่าจริงไหม ทุกขเวทนาก็ ดับไปพร้อมกับอิริยาบถเก่า ฉะนั้น ผมสมมติว่า นั่งอยู่ก็ยืนต่อเนื่องกัน ถ้าเรานั่งไปมากขึ้นมากขึ้นทนไม่ไหวแล้ว ก็ยืน นั่งนานทุกข์ก็เกิดมาก เกิดมากจนกระทั่งทนไม่ไหว ก็ยืน ยืนแล้วรูปนั่งหมดไหมฮะ รูปที่อยู่ในท่านั่งหมดไหมหมด รูปนั่งในท่ารูปที่อยู่ในท่านั่งหมดทุกข์อันเนื่องจากนั่งก็หมด พอรูปยืนเกิด ทุกข์เนื่องจากนั่งหมดรูปยืนเกิดประเดี๋ยวรูปยืนมันก็เก่า และทุกข์เนื่องจากยืนมันก็เกิด ทุกข์เนื่องจากยืนเกิดมากขึ้นมากขึ้นก็ทนไม่ไหวพอทนไม่ไหวก็นั่งดีกว่านั่งต่อ รูปยืนหมดทุกข์เนื่องจากยืนก็หมดใช่ไหม พอนั่งปุ๊บ ก็มีอิริยาบถใหม่ อิริยาบถใหม่เป็นที่อาศัยเกิดของ ความสุขรู้สึกมันสบายสุขเวทนาเกิดสบายสบายพอนั่งไปนั่งไปเฮ้ยชักเริ่มเมื่อยอีกแล้วเฮ้ย ท่านลองตามดูที่ครับทุกอิริยาบถ จากนั่งเป็นยืนจากยืนเป็นนั่งนั่งเป็นนอนนอนเป็นยืน เราจะเห็นได้ว่าทุกข์มันตามเล่นงานอยู่ทุกอิริยาบถ และความทุกข์ตอนนี้มันอยู่กับอิริยาบถเก่า เรื่องนี้ผมได้บรรยายไว้เมื่อ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ชี้ให้ผู้ที่เข้าและเก่าลงปฏิบัติธรรมะเนี่ย เข้าใจ เข้าใจการเกิดขึ้นของรูปการเกิด ตั้งอยู่ของรูปการดับไปของรูป เราสวดมนต์ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขาพยาธิปิทุกขามรณะปิทุกขัง นะพูดตามภาษาไทยเราคือ เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บป่วยเจ็บป่วยแล้วก็ตาย พระพุทธเจ้าก็สอน ความเกิดแขวนไว้กับความแก่ ความแก่แขวนไว้กับความเจ็บป่วยความเจ็บป่วยก็แขวนไว้กับความตายความตายก็แขวนไว้ให้เกิดเกิดอีกก็แก่อีกแก่อีกก็เจ็บป่วยอีกเจ็บป่วยก็ตายอีกเป็นอยู่อย่างนี้ วิปัสสนาเนี่ยท่านผู้ชมครับ พระพุทธเจ้าเป็นผู้กำหนด ให้ดูรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดิน แต่เราไม่เข้าใจว่านั่งว่าใครนั่งใครนอนใครยืนใครเดิน จึงต้องเรียนอธิบายว่านั่งมันเป็นรูปนะ รูปนั่งก็รูปหนึ่งรูปยืนก็รูปหนึ่งรูปเดินก็รูปหนึ่ง รูปนั่งก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราเคยรู้ไหม รูปนั่งเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป รูปนั่งเกิด ก็คือชาติปิทุกขา ชาติเนี่ยแปลว่าเกิดทุกขาก็หมายถึงขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งก็ได้ชื่อว่าทุกขา อืม ขันธ์ห้าเนี่ย รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารวิญญาณขันธ์ขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ก็ได้ชื่อว่าทุกขาให้เข้าใจไว้ เพราะทุกข์คือขันธ์ห้า แต่นี้ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งเอารูปขันธ์ อย่างเดียว รูปขันธ์ที่อยู่ในท่านั่งก็เรียกว่ารูปนั่ง รูปนั่งก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่คือโดยทั่วๆไปในบาลีที่เราสวดกัน แต่ในพระไตรปิฎกรูปเกิดขึ้น รูปแก่รูปเจ็บป่วยและรูปก็ดับไป เราเรียกตามภาษาบาลีว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขาพยาธิปิทุกขามรณะปิทุกขัง เราก็ แปลกันว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การเจ็บป่วยเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์เลยไม่รู้ใครเกิด ไม่รู้ใครแก่ ไม่รู้ใครเจ็บป่วย และก็ไม่รู้ใครตาย เมื่อไม่รู้ความเป็นจริงว่าใครเกิดใครแก่ใครเจ็บป่วยแต่มันก็เรานี่แหละเกิด เกิดแล้วเราก็ต้องแก่เราแก่แล้วก็ต้องเจ็บป่วยเราเจ็บป่วยแล้วก็ต้องตาย อันนั้นเราพูดกันโดยความเราเข้าใจ แต่ความเข้าใจในทางธรรมะคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย แม้รูปประขันธ์รูปเดียวก็มีการเกิดขึ้น มีการแก่มีการเจ็บป่วยแล้วก็มีการดับไปหมดไป นี่การดับไปหมดไปเราเข้าใจว่าตาย ที่จริงมรณะเนี่ยแปลว่าดับไปแล้วก็หมดไปก็ได้ ฉะนั้นเรื่องนี้ดูความต่อไปนะฮะอันนี้ทุกขเวทนานะฮะ นี่ทุกขเวทนานะทุกขเวทนา อ่า ทุกในที่สองทุกแรกคือทุกขเวทนานะ ทุกในที่สองคือทุกข อริยสัจจะ ทุกขอริยสัจจะนั่นก็คือขันธ์ห้า ทุกขอริยสัจจะนั้นหมายถึงขันธ์ห้านะฮะ เราเรียน ธรรมะในหลักสูตรนักธรรมะชั้นตรีคืออริยสัจสี่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ นะ อริยสัจสี่ในหลักสูตรนักธรรมะนะฮะชั้นตรีนะฮะนักธรรมชั้นตรีนะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่อริยสัจสี่ในพระธรรมจักรวัตสูตรที่พระเจ้าทรงแสดงนั้น ไม่ได้มีสี่คำนะฮะอริยสัจสี่ เราเรียนหลักสูตรนักธรรมะชั้นตรีอริยสัจสี่มีสี่คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นั่นเป็นการเรียกอริยสัจสี่โดยย่อ โดยเต็มแล้วทุกข์คือทุกขอริยสัจจะ สมุทัยก็คือทุกขสมุทัยอริยสัจจะนิโรธก็คือทุกขนิโรธอริยสัจจะ มรรคก็คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจะ เราต้องเรียนฉบับพิสดาร เราจะได้รู้ว่าทุกขอริยสัจจะนั้นหมายถึงขันธ์ห้าไม่ได้หมายถึงความไม่สบายกายไม่สบายใจ ให้เข้าใจอย่างนี้นะความไม่สบายกายไม่สบายใจมันเป็นทุกขเวทนา ส่วนทุกขอริยสัจจะนั้นหมายถึง ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ นะรูปก็คือ นะรูปก็คือส่วนต่างๆของร่างกาย เวทนาคือเจตสิกที่ทำหน้าที่เสวยอารมณ์ จดไว้สิ จดไว้ หามาให้แล้ว เราจะได้รู้ว่าทุกขอริยสัจจะกับทุกขเวทนามันไม่เหมือนกัน นะ ทุกขเวทนาหมายถึง นั่งนานก็เป็นทุกข์นอนนานก็เป็นทุกข์ยืนนานก็เป็นทุกข์มันตัวเสวยอารมณ์ ส่วนทุกขอริยสัจจะนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ทุกขอริยสัจจะหมายถึงขันธ์ห้านั่นแหละเป็นทุกข อริยสัจจะหรือเรียกกันนะฮะขันธ์ห้านั่นแหละคือทุกขะทุกขสัจจะ ขันธ์ห้าแหละคือทุกขสัจจะนะฮะทุกขสัจจะประกอบเป็นรูปขันธ์ นะรูปขันธ์คือส่วนต่างๆของร่างกาย เวทนาขันธ์คือเจตสิกที่ทำหน้าที่เสวยอารมณ์ สัญญาขันธ์ก็คือ เจตสิกที่ทำหน้าที่จำหมายอารมณ์ไว้ สังขารขันธ์คือเจตสิกห้าสิบที่ปรุงแต่งจิตให้เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างเป็นอัพยากตะบ้างตัวปรุงแต่งนะฮะเรียกว่าสังขารขันธ์ นะวิญญาณขันธ์ ก็คือจิตทั้งหมดที่ทำหน้าที่รู้อารมณ์ ทั้งห้านี้ย่อแล้วก็ได้แก่รูปกับนาม เนี่ยที่เราต้องเรียนไปปฏิบัติวิปัสสนาต้องเรียนเรื่องขันธ์ห้าใช้เวลาเป็น วันสองวันสามวันกว่าจะเข้าใจกว่าจะมาย่อขันธ์ห้ามาเป็นเหลือรูปกับนามได้ โอ้โห ต้องใช้เวลามากพอสมควร นี่คือปริยัติคำสอนของพระพุทธเจ้า ก่อนจะปฏิบัติวิปัสสนาต้องเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าซะก่อนถ้าไม่เรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าจะเอาความเข้าใจว่ารูปว่านามได้อย่างไร รูปก็ไม่รู้ นามก็ไม่รู้ มีรูปกับนามเท่านั้นนะที่จะนำเข้าสู่ความรู้แจ้งเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ ถ้าไม่มีรูปนามเป็นอารมณ์ก็ถึงมรรคผลนิพพานไม่ได้ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าคำสอนข้าพเจ้าแล้วโอ้ไม่ต้องไปเรียนเลยมาหรอกนั่งหลับตาเดี๋ยวก็เห็นเองคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นปัจจตังแน่ เหมาเลยนะง่ายๆพวกอภิธรรมมาพูดมากไม่ไปฟังมันหรอก สั่งไม่ให้ฟังพวกอภิธรรมเลยนะ เออพวกอภิธรรมเนี่ยพูดมาก พูดมาก ก็คำสอนของพระพุทธเจ้ามีมาก มีมากถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ถ้านับเป็นคัมภีร์ก็ถึง สิบเจ็ดคัมภีร์ นับเป็นปิฎกก็สามปิฎก เห็นไหมสามปิฎก สิบเจ็ดคัมภีร์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ใจพูดคำสองคำจบได้ไง มันก็ต้องพูดมากเป็นธรรมดานะหลวงพ่อนะ เออ อ้าวตกลง รู้จักขันธ์ห้า นี่เราเรียนอภิธัมมะเจ็ดคัมภีร์นะ แต่ยังไม่ได้ขึ้นสักคัมภีร์นะ เอ่อเรียนบันไดก่อน เรียนบันได บันไดมีทั้งหมดเก้าขั้น นะเก้าขั้น เรียกบันไดก็เป็นเก้าขั้นเรียกปริเฉทก็เก้าปริเฉทเรียกตอนก็เก้าตอนเรียกกันก็เก้ากัน นะ เรียกหมวดก็เรียกว่าเก้าหมวด พระอนุรุทธาจารย์ เกิดในครั้งที่พุทธเจ้าปรินิพพานแล้วประมาณเก้าร้อยปี ย่อพระไตรปิฎกมาเป็นอภิธรรมทสังคหะ นะเก้าตอนเก้าปริเฉท และเป็นที่นิยมเรียนมา สองพัน กว่าปีแล้วนะครับ เป็นที่นิยมเรียนมา มีผู้ย่อหลายองค์นะฮะเรื่องไตรปิฎกนะ อ่า เป็นอธิอภิธรรมมาวตารก็มี อ่าเป็น อัฏฐสารณีก็มี หลายองค์ที่ย่ออภิธรรมมาไว้ให้เรียน แต่ เขานิยมกันมากที่สุดคือของพระอนุรุทธาจารย์ นะท่านแตกฉาน แล้วก็ เก่ง จัดลำดับอะไรควรเรียนก่อนเรียนทีหลัง จัดเอาไว้ทั้งหมดถึงเก้าตอนเก้าปริเฉทเราก็ เดินตามรอยบัณฑิต ที่ท่านได้เดินมาก่อนแล้ว เอาคำสอนของพระเจ้าที่บัณฑิตได้รวบรวมนะได้ลำดับไว้ให้เราเรียน นั้นเราเรียนมาถึงปริเฉทที่เจ็ด เหลืออีกสองปริเฉทนะ แปดกับเก้า นี่ขนาดปริเฉทเจ็ดจะเหลือน้อยขนาดนี้นะแปดจะขนาดไหนนะ ทุกทีเลยนะท่านผู้ชม ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายทอดออกทีวีนะ ก็เริ่มเรียนไปเจ็ดหนึ่งก็ล้นห้องนะฮะ แล้วนั้นก็ค่อยหายไปหายไปหายไปพอถึงปริเฉทแปดเหลือยี่สิบคน สองร้อยคนเหลือยี่สิบคนนะลองคิดดู ขนาดไหน ก็เนื่องมาจากว่า หลายๆอย่างนะที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เหลือยี่สิบคนเหลือสิบกว่าคนอย่างนี้ นะ หลายเหตุหลายปัจจัยอยู่ เรานี่แหละจะเป็นส่วนที่พิสูจน์กัน พิสูจน์ว่าเราเนี่ยจะลอง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะและศรัทธาของคุณสุวรรณประสงค์ศรัทธาของคุณน้ำค้างสะทองพิมพ์ศรัทธาของคุณอารีภัทรานุกูลกิจรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอาริยาสงวนศรีศรัทธาของคุณนายนาแสงรักษาศรัทธาของคุณประพันธ์โตเอี่ยมร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณสุวรรณประสงค์คุณน้ำค้างสะทองพิมพ์คุณอารีภัทรานุกูลกิจและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย